แต่หลังๆมามันทนไม่ได้ คือมันไม่เสียชีวิตเลยอ่ะมันทรมานเนาะ
แม้ในยุคปัจจุบันผู้คนจะหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น แต่คนไทยจำนวนไม่น้อยที่ยังคงเผชิญกับโรคเรื้อรังจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่งในนั้นคือโรคไตที่กลายเป็นภัยเงียบ คุกคามคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยทางเลือกการรักษาที่มีอย่างจำกัด เพื่อบรรเทาปัญหาสุขภาพที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับกรมการแพทย์ ขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ฟอกไตฟรีทุกแห่ง มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคไต ผ่านการปรับระบบบริการ ให้ผู้ป่วยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เลือกวิธีบำบัดรักษาที่เหมาะสมกับตนเองใน 4 ทางเลือก คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การล้างไตทางช่องท้อง การปลูกถ่ายไต และการรักษาแบบประคับประคอง รวมถึงการขยายศูนย์ปลูกถ่ายไต และทีมจัดเก็บอวัยวะให้ครบ 12 เขตสุขภาพทั่วประเทศ
เรายืนยันนะครับว่าการฟอกไตนะครับฟรีในทุกที่นะครับอยู่ในการควบคุมของแพทย์ที่เข้มข้นเข้มงวดนะครับเราจะให้คนป่วยที่จะต้องฟอกไตเนี่ย consult ปรึกษากับทางแพทย์ผู้ชำนาญก็เพื่อจะหากรรมวิธีที่จะรักษาให้ได้ดีที่สุด
โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มีหน่วยไตเทียม พร้อมให้บริการผู้ป่วยกว่า 1,000 คน ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่มีการรับรองมาตรฐานการดูแลผู้ป่วยโรคไต รวมถึงมีเครื่อง CRT หรือการบำบัดทดแทนไตแบบต่อเนื่อง ซึ่งใช้สำหรับผู้ป่วยภาวะไตวายเฉียบพลันในขั้นวิกฤต ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคไต
การเลือก วิธีการฟอกเลือดในแต่ละวิธีเนี่ยจริงๆแล้วปัจจัยหลักเนี่ยขึ้นกับตัวคนไข้ เราไม่สามารถที่จะฟอกเลือด ด้วยวิธีการใช้เครื่องไตเทียมได้ทั้งหมดนะครับแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเปิดฟรีจริงๆก็คนที่จะเลือกฟอกเลือดทางเครื่องไตเทียมเนี่ยก็จะมีมากขึ้นซึ่งก็เป็นภารกิจของโรงพยาบาลที่จะต้องขยายหน่วยออกครับ
มันจะเหนื่อยครับ ถ้าไม่ปรับตัว แต่ครั้งต่อไปเราจะรู้แล้วถ้าเราจะความดันตก เราจะ น้ำตาลหมด เราจะรู้ตัว พยาบาลผู้ช่วยอะไรเขาเก่ง เขาจะเร็วมากประมาณ2 นาทีนาทีหนึ่ง ทั้งให้ออกซิเจน ทั้ง ตรวจวัดคลื่นหัวใจ ทั้งให้กลูโคสอะไรเงี้ย มันจะไวมาก เราก็ ปลอดภัยในระดับหนึ่งอ่ะก็ถ้าอยู่ที่หน่วยนี้นะ ไม่เป็นไร
ผู้ป่วยโรคไตจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ขั้นตอนประเมินอาการ ไปจนถึงการเลือกวิธีบำบัดรักษาที่เหมาะสม นโยบายฟอกไตฟรีทุกแห่งจะเข้ามามีบทบาทช่วยยกระดับคุณภาพการรักษา ให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม ทั่วถึงเป็นธรรม ถือเป็นก้าวสำคัญของรัฐบาลในการพัฒนาระบบสุขภาพที่ดีขึ้น และไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ยันยงแก่นเพิ่มถ่ายภาพ วนาช่วยประดิษฐ์ ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน